สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 29 กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูดวงส่วนตัวขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภกันเลยดีกว่านะครับเป็นไพ่ของ Seven of Cups นะครับหรือว่าไพ่ของ7ถ้วย Seven of ของถ้วยมากมายที่มันมีงูมีปีศาจนะครับมีผีมีมังกรอะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่เหมือนกับมีสิ่งดีๆมากมายเช่นกัน ก็เรียกนะว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะเหมือนกับมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตที่ว่าเปลี่ยนจากความรู้สึกที่มันเลวร้ายเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ดีๆที่ได้รับกลับมาแต่มาเข้าเรื่องของการที่ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก่อนเลยเป็นไพ่ของหน้าตานะครับสำหรับคนโสดเนี่ยจะเหมือนกับช่วงนี้อาจจะหน้าตาดีขึ้นมีเสน่ห์สวยหล่อขึ้นนะครับหรือมีกฎแรงดึงดูดเช่นมีคนเข้ามาให้เลือกมากเข้ามาให้รู้จักเยอะนะครับเข้ามาพูดคุยแต่7ถ้วยหมายความว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันต้องไม่ได้คิดแบบงูนะครับไม่ได้คิดแบบงูปลาไม่ได้คิดแบบตื้นๆแต่เปิดทัศนคติตัวเองให้เหมือนกับเปิดรับพลังงานด้วยนะเปิดรับความคิดที่ดีด้วยนะมีทัศนคติ นะครับที่ดีด้วยนะ ไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของเครื่องประดับแล้วก็บ้านฉะนั้นถ้าเกิดใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วจะมีการมั่นหมายนะครับหรือการขยายครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมีลูกนะครับมีบุตรหรือว่ามีการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะครับมีการทำเรือนหอหรือทำอะไรที่มันเหมือนกับงานแต่งงานงานมงคลสมรสนั่นเอง ฉะนั้นในเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องความรักล่ะอาจจะถูกการที่เหมือนกับมังกรคือขนคนรักเรื่องของการที่ใช้อารมณ์ทำสิ่งที่เลวๆร้ายๆใส่ทำสิ่งที่ไม่ดีใส่พูดจาไม่ดีนะครับหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือปีศาจเช่นการนอกใจการทำผิดศีลผิดธรรมแต่ละคนที่มีปัญหาเรื่องความรักมีไพ่ของการที่เป็นไพ่6เหรียญเข้ามาใบที่2ครับคนรักเริ่มกลับมาขอความเห็นใจกลับมารักษาผลประโยชน์กลับมารักษา กักเราไว้แล้วก็เลยมาว่าไพ่6เหรียญใบนี้อาจจะเหมือนกับมีการกลับมาเพราะผลประโยชน์เพราะเขาเห็นว่าคุณมีคุณค่าคอยส่งเสริมคอยดูแลเขาโดยตลอดก็เลยมีการที่เขาเนี่ยมองเห็นชาวราศีพฤษภท่านว่าคุณอาจจะเคย support กันเคยดูแลกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเคยช่วยเหลือเขาเคยดูแลเคยรักเขาเคยทำสิ่งดีๆกับเขามาโดยตลอดสิ่งเหล่านั้นเหมือนกับการให้ความรักนะครับให้สิ่งดีกับเขาไปแล้วเหมือนกับตอนนี้เขากลับมาเอื้อมมือขอมันอีกกลับมาต้องการคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยในไพ่2ใบนี้7ถ้วยกับ6เหรียญหมายความว่าคนที่มีปัญหาชีวิตช่วงนี้หรือคนที่มีปัญหาความรักช่วงนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการงานการเงินนะเพราะไพ่ของเหรียญจะเห็นภาพของเหรียญที่ได้รับ ผลตอบแทนแล้ว ก็เลยทำให้ว่าช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นโชคลาภที่ดีขึ้นความรักที่เหมือนกับเข้ามาพูดคุยเข้ามาให้เรารู้จักมากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นใครโสดอยู่อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกคนเข้ามาต้องการความรักจากคุณเข้ามาให้เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะรู้จักอยากจะเรียนรู้คุณโปรไฟล์ค่อนข้างจะดึงดูดนะครับมีเสน่ห์อะไรเงี้ยเข้ามาเลยแต่คนที่เลิกลาคนรักไปล่ะมีปัญหาความรักคนรักก็กลับมาเหมือนกับขอการที่ความช่วยเหลือขอกักคุณเอาไว้เข้ามาห่วงก้างเข้ามาห่วงแหนเพราะเขาสูญเสียสิ่งที่มันมีคุณค่าไปไม่ได้เพราะ 6 เหรียญเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าไพ่ของตาช่างเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่ดีของคุณเขารู้แล้วข้อดีของคุณเขาเริ่มรู้แล้วว่าตัวตนของชาวราศีพฤษภจริงเนี่ยไม่ได้แย่นะครับเขาเพิ่งเข้าใจความดีของคุณหรือว่าเห็นคุณค่าของตัวตนคุณมากขึ้น ก็เลยตอบว่าเกิดเห็นคุณค่าของชาวราศีพฤษภหลายท่านที่เขาเห็นคุณค่าคุณเนี่ยก็เพราะเห็นคุณค่าจากการที่คุณเนี่ยเป็นจิตใจดีการกุศลการทำบุญการทำสิ่งที่ดีไม่ต้องไปทำบุญที่วัดหรือว่าทำบุญที่ไหว้พระหรือว่าอะไรเสมอไปนะการมีจิตใจที่ดีสาธารณประโยชน์เช่นคิดดีทำดีทำในสิ่งที่ดีกับตัวเราเองก็เป็นบุญเช่นกันนะครับให้สัตว์ให้ทานนะครับให้อภัยนี่ก็เป็นบุญเช่นกัน เช่นไพ่ใบนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ Queen of Cup เข้ามาหมายความว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้อาจจะเหมือนกับได้รับสิ่งที่ตั้งใจตั้งหมายตั้งมั่นเอาไว้ก็เลยตอบว่าจะมีความอบอุ่นสบายใจร่มเย็นหัวใจ นะครับใส่ชุดสีน้ำเงินด้วยเห็นไหมเริ่มมีความสวยงามเริ่มมีความรู้สึกที่อบอุ่นอบอ้อมอารี ก็เลยตอบชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่15ถึง29มีโอกาสได้สร้างได้สมได้สิ่งที่ตั้งใจหมายได้สิ่งที่หมายปองได้สิ่งที่เรารอคอยได้สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันเหมือนกับสิ่งที่วิเศษกับตัวเราเองที่มันตรงใจเราด้วยนะ ก็เลยตอบว่าความรักของคุณอาจจะมีการที่ ได้รับโอกาสเรื่องของความรักคนจริงใจเข้ามาความรักที่ดีเข้ามาในชื่นมื่นมีการเฉลิมฉลองเช่นมีโอกาสมีบุตรมีครอบครัวที่อบอุ่นมีการดูแลจากคนรักใส่ใจจากคนรักมากขึ้นใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปหรือไม่เข้าใจกันไป ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ครับทำนายว่าจะผ่านไปด้วยดีนะทำนายว่าจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะเพราะนี่คือครอบครัวเพราะนี่คือความรักที่มันยิ่งใหญ่เติบโตเห็นคุณค่าไปด้วยกันลำบากมาด้วยกันเขาจะทำตัวเองให้ดีขึ้นเขาจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาคุณไว้นั่นเองครับอันนี้ไพ่ของการที่บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านด้วยคนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเป็นเหมือนกับ คนที่คอยเติมเต็มคนที่คอยแบบปกป้องหรือว่าดูแลคุณเช่นกัน ใช่ไหมพินถือเหรียญหมายความว่าคุณอาจจะพบเจอความรัก The Chariot ต่างชาติคนที่มียศมีศักดิ์คนที่มีฐานะสูงส่งหรือว่าเจ้าชายอัศวินขี่ม้าขาวคอยปกป้องคอยดูแลคนเจ้าหญิงของเขาอะก็เลยตอบว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่ยิ่งใหญ่ปกป้องอบอุ่นได้รับการ protect ได้รับการดูแลจากคนรักเป็นพิเศษช่วงนี้นะครับเพราะคนคนนั้นของคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่อาจจะทำอะไรผิดไปเช่น The Chariot ใครที่มีปัญหาความรักเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ทำสิ่งที่มันเลวร้ายไปก็จริงแต่เขาก็จะกลับมาขี่ม้าสีขาวเห็นไหมครับกลับมาทำสิ่งที่เชื่อมั่นผ่านปัญหาไปด้วยกันได้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะผ่านปัญหาไปกับคนรักและดีกว่าเดิมไพ่บอกแบบนั้นแหละไพ่ค่อนข้างจะออกมาดีมากในส่วนของชาวราศีพฤษภแต่ที่แย่หรือเลวร้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยอาจจะถูกนอกใจแหละสามดาบหมายความว่าคุณอาจจะถูกคนรักนอกใจทำร้ายจิตใจมากเกินไปถูกทำร้ายจิตใจเกิน3ครั้งเกินหลายครั้งแล้วถูกนอกใจบ่อยครั้งจนตัวเองเนี่ยเป็นไพ่สามดาบกลับมาขอความรักของเราคืนกลับมาขอหัวใจของเราคืนเลือกที่จะปกป้องหรือเลือกที่จะ รักษาจิตใจเราแล้วรักษาความรักของเราคืนมาแล้ว ชั้น Three of Swords ทำนายแบบนี้ว่าใครหลายๆคนอาจจะอยู่ในความรักที่มันถูกนอกใจรักสามเศร้า แต่คุณ อาจจะเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองครับในช่วงนี้กุมภาพันธ์นี้คุณอาจจะเลือกที่จะเปิดใจใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ ครั้งเดียวก็เกินจะพอแล้วไม่กลับไปอยู่ในความรักที่ถูกนอกใจหรือเจ็บปวดหรือเสียใจอีกต่อไปกับการที่ถูกทำร้ายจิตใจที่มันเกินกว่าจะรับไหวมันเจ็บจนพอแล้วนั่นเอง ฉะนั้นไพ่ใบนี้คือหมายความว่าชาวราศีพฤษภอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาเสียใจถูกทำร้ายจิตใจจนไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีกแล้วและถูกนอกใจจนเหมือนกับไม่เอาแล้วกับความรักที่ถูกนอกใจถูกทำร้ายจิตใจถูกทิ่มแทงใจอ่ะก็เลยเลือกที่จะเอาหัวใจของตัวเองเนี่ยกลับมาและไปให้กับความรักที่คู่ควรกับมันจริงๆก็เลยตอบว่าไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลของชุดนี้นะครับคุณเอาความรักที่เคยมีเคยให้คนอื่นที่เขาเคยทิ้งมันไปเคยพากมันไปเคยจากมันไปขอเอาคืนมาไปให้กับคนที่เขาต้องการมันแล้วก็รักมันและเห็นคุณค่ามันนั่นเองครับและคุณก็จะเจอด้วยนะผมทำนายให้แล้ว แต่ส่วนใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปไม่ว่าจะเป็นการนอกใจหรือว่าถูกทิ้งนะครับหรือปัญหาเรื่องการทำร้ายจิตใจกันก็ตามไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าการเป็นไพ่สามดาบสุดท้ายคนที่ปักดาบลงไปในหัวใจคุณนะเขากลับมาพร้อมฝนตกเขากลับมาเพราะ1ดาบครับกลับมาแก้ไขเพราะเหมือนกับ1ดาบหมายความว่าอิสระการโบยบินเข้าไปจากคุณไม่ได้ ชั้น1ดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกกาคนรักไปเกิน6เดือนขึ้นไปหรือเกิน1ปีขึ้นไปเนี่ยขอตอบจากนี้ไปเลยแล้วกันว่ามันเหมือนกับหมดเวรหมดกรรมเป็นอิสระของกันและการหลุดพ้นไปแล้วเราก็ควรจะเหมือนกับอย่าไปฝังใจกับเรื่องความเจ็บปวดหรือความช้ำใจที่ มันไม่ใช่รักที่มันดีอ่ะอยู่ไปก็เจ็บอยู่ไปก็เสียใจอยู่ไปก็ช้ำใจนะครับแต่ควรจะเป็นเหมือนกับ1ดาบตัดเวรตัดกรรมตัดใจซะเถอะนะครับตัดใจจากคนที่เขาทำร้ายเราตัดใจจากสิ่งที่ไม่ดีซะเถอะเพราะคนที่เขารักคุณจริงๆ เขาจะไม่ทำเลวร้ายแบบนี้เขาจะไม่โกหกคุณเขาจะไม่หลอกลวงเขาจะไม่นอกใจคุณเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจหรือทิ้งคุณไปแบบนี้หรือมองที่ผลประโยชน์นั่นเองครับ ฉะนั้น Devil กับ1ดาบหมายความว่าคนรักของคุณยังไงก็กลับมาอยู่แล้วแหละแต่กลับมาแล้วคุณอาจจะไม่กลับไปเพราะ1ดาบมันหลุดมาพ้นจากเวรกรรมแล้วมันไม่อยากจะเป็นผลประโยชน์แล้วมันไม่อยากจะกลับมาเพราะเรื่องภายนอกแล้วนั่นเอง ชั้น Eight of Swords คือการโบยบินการเป็นอิสระจากสิ่งที่ทุกข์ใจสิ่งที่ปวดใจสิ่งที่เสียใจนั่นเองครับชาวราศีพฤษภจากนี้ไปจะเหมือนกับผ่านไปเจอสิ่งที่มันดีๆมากขึ้นมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นใครที่ติดปัญหาคนรักอยู่ถ้าเกิดยังไม่เกิน3เดือนไม่เกิน6เดือนหรือคุณยังรักแล้วก็ให้โอกาสเขาอยู่เนี่ยยังไงก็กลับมาแต่โอกาสที่จะกลับมาดีเนี่ยอาจจะไม่เกินช่วง3เดือน6เดือนถ้าเกิดเกินจากนี้ไปต้องเหมือนกับ1ดาบ1ดาบหมายความว่าต้องกลับมาเป็นความสุขต้องกลับมาและดีกว่าเดิม ต้องกลับมาแล้วต้องมีคำสัญญาหรือว่าไม่ทำสิ่งเลวร้ายอีกนะครับต้องกลับมาเชื่อใจกันอีกนั่นเองสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักจะส่งคลิปนี้ไปบอกคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วเนี่ยอย่าทำร้ายกันอีกอย่าทำแบบนี้อีกอาจจะมีคำมั่นสัญญานะครับหรืออาจจะมีอะไรที่มันเหมือนกับ รักษาจิตใจกันให้มากขึ้นไม่งั้นกลับมาอาจจะไม่ได้โอกาสอีกแล้วนะหรือกลับมาอาจจะสายเกินไปแล้วนะไพ่บอกแบบนั้นแต่ทำไมถึงพูดคำว่ากลับมาบ่อย มันมีคำว่า10เหรียญเห็นไหมครับไปการเป็นครอบครัวการที่เหมือนกับเคยเข้าใจเคยอบอุ่นเคยช่วยเหลือดูแลกันมานั่นแหละ ชั้น Ten of Pentacles หมายความว่าความรักที่มันมั่นคงยิ่งใหญ่นะครับมันเหมือนกับทุกอย่างมันถูกสร้างมาของกันและกันแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามกับคนรักของคุณนะทุกอย่างจะกลับมาด้วยดีทุกอย่างจะกลับมารักกันกว่าเดิมทุกอย่างจะกลับมามั่นคงเพราะนี่เป็นคือความรักที่มันกับโชคลาภครอบครัวที่มันยิ่งใหญ่และเติบโตมากขึ้นมีโอกาสได้สร้างบ้านสร้างครอบครัวกันกลับมาจะมีกับวางแผนชีวิตอยู่แล้วไม่ไปไหนแล้วแต่งงานกันแล้วลงหลักปักฐานและใครที่ขัดใจกันหรือผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ก็จะกลับมารักกันมากกว่าเดิมแน่นแฟ้นกว่าเดิมส่วนใครที่เกิดรักกันอยู่แล้วแล้วนอกใจหรือผิดศีลไปเนี่ยก็จะกลับมาเป็นครอบครัวกันกลับมารักกันเหมือนกับเป็นครอบครัวที่มันยิ่งใหญ่อีกนั่นแหละ นะครับส่วนชาวราศีพฤษภหลายท่านถ้าเกิดโสดหรือว่า ช่วงนี้เป็นปัญหาเรื่องความรักนะครับหรือว่าช่วงนี้ปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่โชคลาภการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ10เหรียญเลยนะ ช่วงนี้อาจจะเหมือนกับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าได้รับสิ่งดีๆทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีความทุกข์ความสิ่งที่มันเลวร้ายไปตัดมันไปเถอะคิดซะว่าตัดเวรตัดกรรมคิดซะว่าตัดเนื้องอกตัดเนื้อร้ายตัดสิ่งที่ไม่ดีนะครับออกไปจากชีวิตเราเพื่อไปเปิดรับพลังงานดีแต่อย่าลืมนะต้องมีความคิดทัศนคติที่ดีอย่าไปคิดเรื่องที่มันเลวร้ายหรือว่าจมอยู่กับความทุกข์ใจจมอยู่กับความดิ่งนะครับพอไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภคือ Four of Wands ครับทุกอย่างมีการเฉลิมฉลองมีงานแต่งงานความสุขสิ่งดีรอคอยคุณอยู่ก็เลยไพ่ทำนายแบบนี้กันว่าช่วงนี้ออกมาดีมากๆเลยติดแค่เรื่องการนอกใจการถูกคนรักคนเจ้าชู้คนที่ไม่ดีเข้ามาบ้างแต่ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีนะครับสี่ไม้เท้าคือการกลับมาเป็นครอบครัวการกลับมารักกันกลับมาคืนดีกลับมาคืนใจให้แก่กัน ฉันคลิปนี้ผมขอทำนายแบบนี้เลยว่าสุดท้ายคนที่สูญเสียไป จะกลับมาตามรักคืนสู่หัวใจจะกลับมารักคืนสู่หัวใจจะกลับมาคืนใจให้กันและกันนั่นเองเพราะชาวราศีพฤษภเมื่อไรก็ตามที่คุณได้หัวใจของคุณคืนมาความรักของคุณก็จะตามกลับมาหาคุณด้วยเขาคนนั้นก็จะตามหาคุณเช่นกันหัวใจของคุณที่หายไปหัวใจแห่งรักแท้ที่หายไปคุณจะกลับมาตามหากันและกันจนเจอนั่นเองครับ ก็เลยทำนายว่าไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำว่า keeping up ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คือการรีบทำซะถ้าเกิดมีอะไรอยากจะทำหรือบอกคนที่คุณรักส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ไปหาเขาก็ได้หรือทำตอนที่ยังมีเวลาอยู่เพราะถ้าเกิดมันไม่มีเวลาแล้วมันสายเกินไปแล้วเนี่ยคนรักของคุณอาจจะสายเกินไปเขาอาจจะกลับมาไม่ทันแล้วหรือคุณเองอาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วกับความรักครั้งนี้นอกจากการที่ หลงเหลือความรักปลดปล่อยกันและกันไปจากกันไปด้วยดี นะครับแต่คุณจะเจอสิ่งที่มันเป็นเวลาของคุณคุณจะผ่านเวลานี้ไปคุณจะผ่านทุกอย่างไปด้วยดีชาวราศีพฤษภไพ่ออราเคิลบอกแบบนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไพ่บอกแบบนั้นนั่นเองครับและแนะนำแบบนั้นด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสวัสดีครับ